แท้แดม วันนี้เรามา <laughs> มื้อนี้เราพาตาจันมา มาหาหมอนะครับ ยอมแยมพาตาจันมาหาหมอ ฟรัม อ่าอันนี้ครับ นี่คือที่นั่งของยอมแยมอึ๊บ ตามงอนนะ มาครับ อึ๊บบาย ยอมแยมพาตาจันมาหาหมอนะครับเริ่มวันนี้เด้อ <laughs> ยังยอมแยมมึงเห็นยัง โอ้ยเพิ่นนี่เว้ยโอ้ยตายเลยตายเลยตายเลย รักมาขี่ที่โรงพยาบาลล่ะ ตาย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  ไปใส่แยม นี่พายอมแยมมา ตาจันพายอมแยมมาหาหมอนะครับเนาะ ยอมแยมนี่ประวัตินี่คือเกิดอยู่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับ อ่าเพิ่นจะเป็น ครับเป็นเป็นเขาเอิ้นว่าหมาพื้นที่เนาะ หมาพื้นที่นี่คือรู้จัก รู้จักหมดนี่แหละคือพื้นที่ของ ของยอมแยม ทั้งขี้ทั้งเหี่ยวสงสัยปวดขี้แรงครับ <laughs> เอาเลยเอาเลยโอ้ อันนั้นอันน่ะอันน่ะอันน่ะ เดี๋ยว เฮ็ดหยังล่ะบาดนี้ หึเฮ็ดหยัง ดีใจ สงสัยยอมยำสิดีใจครับได้มา ได้กลับมาบ้านเกิด แยมแยมแยม ไปไสน่ะ ไปไสอีก อย่าไปมั่วเด้ ไปเร็ว เดี๋ยวหมาไงใหญ่กัดเร็วเร็วเร็ว ยำยำตอนนี้แล่นมั่วแฮงครับ เพราะว่าดีใจแฮงในมาบ้าน อากาศก็ร้อนร้อนครับ อากาศร้อนแฮง ยอมยำก็แล่นมั่วแฮงครับตอนนี้ร้อน ไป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 กลับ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  ร้อนร้อนร้อน อากาศโคตรร้อนเลยครับตอนนี้ โอ้โหตายตายตาย เร็ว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  ย้ำ อากาศร้อนแฮงครับตอนนี้ สุดๆ ตอนนี้พายมแยม อ่า มาอยู่โรงพยาบาล ครับ พี่น้อง พาพ่อมา มาหาหมอ ตามตามหมอนัดเนาะครับ แล้วยอมแยมก็สิสิคุ้นเคยแหน่กับโรงพยาบาลเพราะว่า เกิดอยู่นี่ ก็ใหญ่อยู่นี่แล้วจั่งไปอยู่กับตาจันอยู่บ้านเนาะครับเนาะ ก็สิดื้อแหน่จักหน่อย แต่ว่าปล่อยไว้ข้างนอกบ่ได้เดะหมา มันสิมีหมาใหญ่ก็ ไปไปอย่ามันเหี่ยวใส่รถเพิ่นเดะ เดี๋ยวเพิ่นสิร้ายเดะ ไปไปหากระเช้าบ่ เนี่ยรถกระเช้าเห็นบ่ ไปไปหากระเช้าไปไปหากระเช้าสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปหากระเช้าไป เดี๋ยวเราสิพายอมแยมไปอาบน้ำก่อนนะครับเนาะเพราะว่า ยอมแยมเปื้อนแห้งไปเล่นแล้วก็ ทั้งเล่นทั้งขี้ทั้งเหี่ยวนะครับ สกปรก ยังไงเดี๋ยวพา อาบน้ำจะได้ตัวหอมเนาะไป เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้าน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 ว่า เช็ดตัวเราเช็ดตัวยอมแยมครับ อืม เป็นเยี่ยมเยี่ยมตัวเปียก ตัวเปียกต้องมีการเช็ดตัวครับเช็ดตัวให้แห้ง อืม อย่าดื้อ เป็นไร ยอมแย้มเป็นอะไร ยอมแย้มเป็นอะไร เช็ดตัวให้แห้งก่อนครับ อืม <laughs> ขู่อย่างเดียวเลย ยอมแย้มขู่อย่างเดียวเลยเช็ดตัว เสร็จแล้วแห้งแล้ว แห้งแล้วก็มานั่งเบียด <laughs> ข้างหลังเหรอเอาข้างหลังก็ได้ อ่าเดี๋ยวเช็ดข้างหลังให้ <laughs> <laughs> ทำไมอ่ะ <laughs> เราก็เช็ดตัวให้แห้งไง จะได้ จะได้หอมหอมจะได้สบายตัว อากาศมันร้อน เนาะ อากาศร้อนๆเช็ดตัวให้แห้ง ไปพอแล้ว ไปพอแล้ว พอแล้ว พอแล้วไปเล่นกับโดเรมอนไป ไม่ได้มานั่งใกล้ เช็ดตัวให้แห้งแล้ว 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 ตัวให้แห้งแล้ว เช็ดตัวให้แห้งแล้ว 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 อ้าวนอนซะงั้น เปลี่ยนขึ้นนอน หืม เปลี่ยนขึ้นนอน อ่า ขึ้นที่นอนแล้ว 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 เล่น <laughs> เล่นที่มัดผมเซ้ย เฮ้ย มันเป็นของเล่นเนี่ยนั่นแย้ม <laughs> มันเป็นของเล่นเนี่ยนั่น เฮ้ยแย้ม มึงเล่นได้ยังไง เอาบักอันนี้ เออ มึงเล่นแนวมัดผมจ่อ ตายตายเขาด่ามึงเนี่ย เดี๋ยวเขามา เดี๋ยวเขามา มึงโดนแท้ มึงโดนแท้ แย้ม มึงโดนแท้ มึงโดนไม้แขวนเสื้อแท้ละ เอามึงเอา บอกว่าฟัง เอามึงเอา